คุณอัครพลสวัสดีครับอาจารย์ผมกำลังไล่ปิดพระท้าวเวสหลวงปู่มหาศิลาแรงมากครับ <laughs> ใจเย็นๆนะ <laughs> ใจเย็นๆนะขอหลวงปู่มหาศิลา นะผมเชื่อว่าเขาแรงอยู่นะตอนเนี้ยนั้นถ้าไปไล่ปิดเนี่ยท่านก็ต้องดูนะ ท่านต้องดูนะเหมือนกับ นะพระอาจารย์นะรูปหนึ่ง <laughs> พระอาจารย์รูปหนึ่งที่อยู่สุพรรณ นะพระอาจารย์ดิเลกนะอยู่สุพรรณนะอยู่สุพรรณผมก็เอามาพูดในรายการนะพระอาจารย์ดิเลกสุพรรณนะอยู่วัดหนองทราย นะก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาแรงมากเลยนะในต่างประเทศก็เล่นหากันสูงมากแล้วก็แรงจริงๆปรากฏว่าคนดูรายการผมเนี่ยนะดูรายการผมเขาบอกว่าโอ้แรงเขาก็ไปดูในกลุ่มฮะกลุ่มอาจารย์ดิเลกแรงจริงฮะ นะแรงจริงเพราะแรงเสร็จเนี่ยก็ไปเช่ารูปเหมือนมานะ รูปเหมือนมาผมไม่รู้ว่าเช่ามาเท่าไหร่นะไปเช่ารูปเหมือนมานะก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะปรากฏว่ามาแล้วก็มาอยู่กับตัวเองประมาณ2 เดือนนะ2 เดือนแล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอยากจะขายออกฮะปรากฏว่าพอไปขายออกเนี่ยลงไปในกลุ่มปรากฏว่าเขาบอกว่ามันนะราคามันไม่ได้แบบที่เขาซื้อมาฮะ ราคามันไม่ได้แบบที่เขาซื้อมาเขาเลย inbox เข้ามาที่ Kampeenews ผมเป็นคนนะเปิดเจอพอดีเขาถามเข้ามาเขาบอกว่า อาจารย์มีคนจะซื้อพระผมไหม นะที่เขาว่าแรงๆเนี่ย นะราคาไม่ได้แบบที่ผมไปซื้อมาฮะ นะผมอยากจะได้แบบที่ผมนะราคาที่ผมซื้อมา ผมบอกว่าคุณขายเท่าไหร่เขาบอกว่าเขาขายนะเท่า นะ คือราคาตั้งแต่เริ่มฮะ นะราคาเริ่มเขาบอกราคาเริ่ม ผมก็เลยนะไปคุยกับเฮียนันท่าพระจันทร์เพราะเฮียนันเนี่ยเขาเล่นสายนี้อยู่ผมถามเฮียนันว่า เฮียนัน นะซื้อไหมเขาจะขายเฮียนันบอกซื้อนะถ้าเป็นราคาที่เขาบอกว่าราคาทุนนะราคาเดิมอ่ะเขาซื้อ นะปรากฏว่าเขาไปได้ราคามาเนี่ยราคาบวกแล้วบวกสูงแล้วเขาก็มาขายราคาสูง เฮียนันบอกเอาไหนบอกราคาเดิมไงถ้าราคานี้เขาไม่ซื้อ คุณไปทิ้งไว้ตั้ง 2-3 เดือนน่ะ แล้วคุณก็ไปโดนราคาสูงมาแล้วอยู่ๆคุณก็จะมาขาย แล้วก็ขายในราคาที่คุณซื้อมานั้นผมบอกว่าไอ้แบบนี้เนี่ย <laughs> คุณอยากจะเล่นอยากจะอะไรคุณเข้าไปดูก่อนไหมอ่ะ นะเข้าไปดูเพราะว่าถ้าคนอยากได้เนี่ยแล้วใจร้อนนะ อยากได้แล้วใจร้อนยังไงคุณก็ต้องโดนโขก นะยังไงคุณก็ต้องโดนโขกอยู่แล้ว ถ้าคุณไม่อยากได้คนที่ไม่อยากได้นะ ถ้าไปเห็นราคาคือเข้าไปดูในกลุ่มราคาพอไปได้นะ ยังไม่อยากได้ตอนนี้เดี๋ยวดูก่อนนะราคาลดลงมาแล้วค่อยไปซื้อนะเอาราคาที่เราพอได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณไปซื้อในขณะที่คุณอยากได้มากๆยังไงคุณก็โดนของแพง แล้วเมื่อโดนของแพงแล้วเนี่ยแล้วคุณจะมาขายแล้วคุณบอกว่ามาพระเขาไม่แรงไม่แรงได้ยังไงอ่ะไม่แรงคุณจะไปซื้อของแพงมาได้ยังไงล่ะ แสดงว่าเขาแรงสิคุณถึงไปซื้อของแพงมาได้อ่ะเขาถึงขายคุณแพงได้อ่ะถ้าไม่แรงคุณจะซื้อเหรอแล้วเขาจะกล้าตั้งราคาสูงเหรอถ้าไม่แรง แต่ต้องอยู่ว่าพระใหม่เนี่ยมันอยู่กับจังหวะการซื้อการขายหรือคนอยากได้กับคนที่ไม่อยากได้อะไรเงี้ยคนอยากได้คนอยากขาย ท่านดูนะครับถ้าคนอยากขายเนี่ยของต้องถูก แต่ถ้าคนไม่อยากขายแต่ไอ้คนมันอยากได้เนี่ยของแพงอยู่แล้วครับก็เขาไม่อยากขายอ่ะแต่คุณอยากได้อ่ะ เขาก็โขกคุณอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติอ่ะ นั่นเนี่ยถ้าเป็นพระใหม่เนี่ยนะพระใหม่ในปัจจุบันแบบเนี้ยผมบอกว่าท่านใจเย็นๆท่านอย่าอยากได้มากไอ้การอยากได้มากพอท่านไปได้ราคาสูงๆมาแล้วพอท่านจะออกตัวแล้วท่านก็ไม่โทษตัวเอง ไม่โทษตัวเองแล้วโทษสื่อที่ท่านดูโทษคนนู้นคนนี้แนะนำนะพอบอกอีตอนที่ซื้อนะได้กำไรไม่โทษเขาไม่บอกเขาฮะแต่พอขาดทุนหรือเข้าเนื้อปุ๊บเอาเลยฮะนะโทษคนอื่นไม่โทษตัวเองฮะเอาละโอ้ยสื่อแนะนำตรงนู้นเนี่ยบอกอย่างนี้อย่างนั้นเพื่อนดินะบอกว่าโอ้โหดูดิบอกว่าแรงแรงพอเอาไปก็แป๊ก นั้นผมบอกว่าท่านต้องศึกษาก่อนนะ ต้องเอาที่ท่านพอใจอ่ะ ท่านพอใจ นะถ้าราคาแรงจริงแล้วท่านพอใจนะท่านบอกเอ้ยขายมาเลยแพงๆฉันเอาอยู่แล้วเพราะฉันไม่ได้เอาไปขายต่อนะบอกมาเลยแพงๆฉันเอาอยู่แล้ว เพราะว่าการที่ได้ของแพงเนี่ยนะในวงการพระนี่ถือว่าเป็นเครดิตตัวท่านนะ เครดิตตัวท่านนะไม่มีใครมาด่าว่าท่านหรอกว่าท่านของแพงว่าท่านไปตกควายหรือไปซื้ออะไรมาแพงๆนะไม่มีใครมาว่าท่านหรอกมีแต่ท่านภูมิใจนะอย่างพระองค์นี้ นะท่านคุยกับใครได้เลยเขาขายกันแค่ 3,000 แต่ผมอยากได้อะ เขาขายกันแค่ 3,000 แต่องค์เนี้ยผมศรัทธามากผมอยากได้นะเขาบอกมานะผมบอกว่าเอาไปหนักๆนะขาย 10,000 ไปเลยผมเอา 10,000 ผมอยากได้มาก นะเขาก็ไปคุยกับคนอื่นได้ นะเขาไม่อายด้วยเขาบอกว่าเอาคนนี้ขาย 3,000 แต่ผมให้เขา10,000ผมอยากได้ ดูหรูอีกอ่ะดูดีอีกอ่ะ นะก็เขาอยากได้อ่ะราคาเท่าไหร่ก็ดูสิครับถ้าคนอยากได้จริงๆนะครับอยากได้จริงๆท่านดูอ่ะนะนาฬิการาคา20 ล้าน เดินก็เดินเหมือนชาวบ้านเขาอ่ะมันจะดีกับชาวบ้านไม่ได้เดินจะเดินแบบตรงเป๊ะชาวบ้านเขาเดินเอียงที่ไหนล่ะมันก็เดินเหมือนชาวบ้านแต่20 ล้านเขาบอกว่าก็เขามีตังค์อ่ะเขาอยากจะซื้อที่ใครๆเขาบอกอ่ะนะเขาบอกไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่รวยอย่างเดียวมันโง่ด้วยท่านไปว่าเขาไม่ได้นะครับมันเป็นความชอบของเขาอ่ะ นะบางคนไปว่าโอ้ยพวกนี้ซื้อของแพงนี่มันไม่ได้รวยอย่างเดียวนะมันแขวะนะมันได้รับเอาความโง่ไปด้วยนั่นผมบอกไอ้ตรงนี้มันไม่ได้ความโง่นะ คุณจะไปว่าเขาไม่ได้ว่าเขาก็เขาอยากจะนะบำรุงบำเรอจิตใจตัวเขาอะ เขาหาเงินได้เขาก็อยากจะซื้อนั่นเนี่ยเท่าไหร่นะแล้วยิ่งจะเป็นร่วมบุญกับวัดด้วยนะให้วัดบอกมาเลยนี่บางคนนะวัดบอกนะครับนะพระขุนแผนเนี่ยเคยมีนะหลวงพ่อจรเนี่ยทำบุญองค์เดียวเนี่ยพระใหม่ๆเนี่ยของหลวงพ่อจรพระขุนแผนเนี่ยนะหลวงพ่อจรเนี่ยมีคนมาให้หลวงพ่อจรอยู่ที่สิงคโปร์องค์นี้เนี่ยหลวงพ่อจรนะครับไม่ได้ตั้งราคาเขาให้400,000ให้400,000เห็นไหมครับคือถ้าคนเนี่ยนะครับเขาอยากได้เท่าไหร่เขาก็เอาฮะแล้วเขาได้ร่วมบุญด้วยแล้วพระใหม่อะครับ แต่ถ้าท่านมาคิดเล็กคิดน้อยอะไรพวกเนี้ยผมบอกว่าท่านอย่าเล่นเลยครับ นะถ้าท่านไปเนี่ยอย่างเงี้ยนะผมบอกว่าผมไม่ว่าท่านนะครับท่านจะไล่เก็บไม่ไล่เก็บอะไรยังไงนะแต่ว่าท่านก็ต้องดูนะครับเพราะพระใหม่เนี่ยเป็นพระกระแสนะเขามีจังหวะของเขาการขึ้นของเขาก็มีการลงของเขาก็มีมันไม่ใช่อยู่นะอยู่ได้ตลอดนะพระใหม่อ่ะนะจะขึ้นจะลงเนี่ยผมบอกผมว่าคุยวันนี้พระรุ่นนี้อาจจะ 30,000 แต่ว่าอีก 2-3 เดือนอาจจะเหลือแค่ 20,000 10,000นะหลักพันก็ได้นะพระใหม่จะสวิงนะครับนะขึ้นลงอย่างนี้อยู่ที่ความอยากได้ของผู้คนฮะถ้าผู้คนอยากได้มากเนี่ยผมว่าของมีจำนวนน้อยอยากได้มากเขาสู้ราคาอยู่แล้วครับ แล้วยิ่งมีคนอยากได้ต่อด้วยเนี่ย แพงแน่นอน นั้นตรงนี้ท่านดูนะครับพระใหม่เดี๋ยวนี้มันก็แพงกว่าพระเก่าอยู่แล้วนะพระใหม่เดี๋ยวนี้ผมจะบอกให้นะบางรุ่นแพงกว่าพระเก่าอีก ท่านไปดูเดี๋ยวนี้จับลงที่ไหนพายกัญญาจับลงไหมนะท่านลองไปดูดิ นะจับลงมาแล้วครับ ผมเป็นคนทำประชาสัมพันธ์ ผมไม่มีสักองค์หนึ่งแล้วผมก็ไม่ไปจับด้วย ผมไม่ไปจับผมแฝนอย่างเนี้ย ผมไม่เอาด้วยนะผมให้คนที่เขามีเงินมีสตังค์เอานะครับนะบางเนื้อเล่นกัน4-5 แสนบางเนื้อเนี่ยนะเนื้อก้นคก 40,000 30,000ผมบอกว่า โอ้โห นะขนาดนั้นเลยเหรอครับ คุณเล่นกันขนาดนั้นเลยเหรอครับนั่นก็ต้องปล่อยนะฮะถ้าเขาเล่นกันแบบนั้นก็ต้องปล่อยเขาอะครับ นั้นผมอะถามว่าผมเนี่ยใส่ผมใส่อย่างนี้ฮะนี่ นะครับรุ่นหลังๆมาก็ใส่กันได้แล้วก็รู้นะครับว่าถ้ารุ่นหลังๆราคาก็พีคขึ้นไปได้ฮะ เพราะยังไงถ้าชาวต่างประเทศเขาเข้ามาเล่นด้วยเนี่ยผมว่าทุกรุ่นก็น่าสนใจทั้งนั้น นะท่านก็ดูแล้วกันอย่างหลวงปู่มหาศิลา นะผมบอกว่าผมเอา เรื่องราวของหลวงปู่มหาศิลามาพูดให้ฟังนะ มีหลายคนนะรู้ นะหลวงปู่จี้กง หลวงปู่มหาศิลา มีนะคนไทยในไต้หวันนะโทรมาขอไลน์ผมนะรู้จักกันโทรมาอาจารย์หายผมหน่อยสิโอ้โหแรงน่าดูเลยหลวงปู่จี้กงผมบอกว่าจี้กงองค์ไหนอะ ผมถามเขาว่าจี้กงองค์ไหนอะ ไม่รู้นะที่นู่นเขาบอกว่าจี้กงจี้กงองค์นี้แหละ ผมก็บอกว่าส่งรูปมาดูหน่อยนะจี้กงองค์ไหนนะส่งรูปให้ผมดูนิดนึงนะผมจะได้รู้ว่านะพระทำไมถึงแรงเพราะว่าที่รู้ๆเนี่ยนะครับนะคือหลวงปู่จี้กงเนี่ยเขาเรียกเนี่ยที่ผ่านมาเขาก็เรียกรูปอื่นอยู่นะที่เขาบอกนะครับก็มีรูปอื่นที่เขาเรียกกันอยู่นะครับว่าหลวงปู่จี้กงเนี่ยแต่ว่า ผมก็ถามเขาอีกว่า เอาให้ชัด ว่าองค์ไหน ช่วยส่งรูปมาให้ผมหน่อยเอาให้ชัดว่าองค์ไหนจะได้ไม่ผิด เขาส่งอะไรมาให้ผมรู้ไหมฮะ นอกจากเขาส่งรูปมาให้ผมเนี่ย
ไอเทมลดลอยรางวัลที่ 1 ต่อรางวัล
เขาส่งคลิปมาให้ผมฮะ นะ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะเขาส่งคลิปมาให้ผม เขาส่งคลิปนี้กลับมาให้ผมฮะ
นะวันนี้เนี่ย
คลิปผมเองฮะ
รู้สึกว่าดีใจฮะ
คลิปผมเอง
ดีใจและปลื้มใจที่ หลายๆท่าน ให้ความไว้วางใจ
นี่
หนังสือพิมพ์ Kampeenews
ครับเป็นคลิปผมเอง
วันนี้คุณแดงรับสายจาก ผู้สร้างวัตถุมงคล
นะเดี๋ยวผม
หนาแน่นมากไปบอกว่า
ให้ดูหน่อย
โอ้ยทำไมชอบกันเยอะจังล่ะ วัดโพสีสะอาดเกจิดังเมืองน้ำดำ สายสมเด็จรุ่นนะเร็วๆนี้ทางเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews
ครับ
โอ้โหติงลี่คุณ
นะฮะ นี่ครับ
ผมคิดว่านะผมคิดว่าแฟนรายการของผมหลายๆท่านรอคอยอยู่ครับ รอคอยให้ผมพูดถึงหลวงปู่มหาศิลาผมบอกอย่างนี้ฮะ ผมบอกท่านหลายหลายครั้งหลายหนเวลาที่ท่านนะนำนะพระเกจิมาแนะนำในรายการให้
นี่เขาส่งคลิปนี้กลับมาให้ผมฮะ
ผมรู้ดีอยู่ว่าเกจิ
ว่าหลวงปู่จี้กงก็คือหลวงปู่มหาศิลาที่ผมเคยพูดถึงครับ นะเขาส่งคลิปนี้กลับมา แล้วก็ นะเพื่อความมั่นใจเนี่ยนะเพื่อความมั่นใจนอกจากเขาจะส่งคลิปกลับมานะฮะ เขาก็ส่ง รูป กลับมาด้วย นะเป็นรูปหลวงปู่มหาศิลาครับ เขาบอกว่าในไต้หวันปั่นกันน่าดูเลย ปั่นกระแสกันน่าดูเลยแล้วก็เหรียญ นะราคาขึ้นมาก ผมบอกว่า ต้องหาข้อมูล ผมนะโทรไปหาลูกชายผมนะบอกว่า นะน้องไม้ช่วยหาเหรียญหลวงปู่มหาศิลาให้พ่อสักเหรียญหนึ่งเดี๋ยวจะให้ทางนะทางไต้หวันคนไทยที่นั่นเขาได้นะเขาได้เห็นแล้วเขาอาจจะนะบูชาด้วย ผมถามไปลูกไปหาให้ครับปรากฏว่าลูกตอบกลับมาฮะบอกว่าพ่ออย่าเอาเลยพ่อราคาแพงมาก ราคาแพงมาก นะพ่อเอาไปแล้วพ่อจะออกได้หรือเปล่าราคามันแพงผมเข้าไปดูแล้วราคาแพงแล้วลดไม่ได้เลยดูแล้วโอ้โหมัน ผมบอกว่านี่แหละ นะนี่แหละพระนะคือเกจิเนี่ยพอมีกระแสปุ๊บเนี่ยวัตถุมงคลก็ขึ้นนะแล้วท่านที่เข้ามาบอกว่า นะคุณอัครพลบอกนะฮะ สวัสดีครับอาจารย์ผมกำลังไล่ปิด พระท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่มหาศิลาแรงมาก นั้นผมบอกนะครับว่านะก็ท่านต้องดูฮะใจเย็นๆนะพระใหม่มีขึ้นมีลงนะครับนะมีขึ้นมีลง นั้นท่านก็ดูเอาเองแล้วกันนะ ดูเอาเองถ้าท่านชอบก็เอาไม่ชอบก็รอจังหวะก่อนอะไรก่อนนะครับนั้นผมเนี่ย นะผมนะนำประวัตินำเรื่องราวอะไรมานำเสนอนะฮะให้ท่านได้รู้ให้ท่านได้ดูท่านจะได้มีโอกาสในการตัดสินใจนะที่จะบูชาหรือหาวัตถุมงคลเอาไว้ในครอบครองนะครับนะตรงนี้ นะ คุณ อาจารย์รุ่งเรืองรีไซเคิลนะฮะคุณวิสุทธ์แบบ นะเน้นหงายครับนะอะไรล่ะคุณสุกิจจอง249ออกนะพระออกเหลือ199ปิดกัน200 220ทำไงครับศูนย์พระทำไงครับ ไม่รู้จะทำไงอะฮะ มันจะทำยังไงได้อะครับนะผมว่ามันก็เป็นแทบนะแทบทุกรุ่นนะตอนเนี้ยฮะ เพราะว่ามันเป็นการแข่งขันนะ แล้วระบบการแข่งขันตอนนี้มันสูงมากนะผมจะบอกให้แล้วถ้าอยู่ในช่วงวิกฤตแบบนี้ด้วยเนี่ยการสร้างก็สร้างกันเยอะแล้วระบบการแข่งขันสูงมาก เพราะว่าคนที่นะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะคนไลฟ์สดเองเนี่ยนะไลฟ์สดขายเนี่ยมันยังลื่นบ้างแต่เดี๋ยวนี้นะการปิดกั้นก็สูงการนะคนเข้าดูก็น้อยมันเลยทำให้การขายเนี่ยมันแข่งนะแข่งกันเยอะนะเรียกว่าหนีตายอ่ะนะลดราคาบ้างอะไรบ้างเลยวุ่นวายกันเยอะทีเดียวนะครับนะอันเนี้ยเราก็ต้องดูแล้ว นะต้องดูแล้วว่ารุ่นไหนอะไรยังไงเอาติดปลายนวมไว้บ้างก็ไม่ต้องไปนะไปเอาเยอะแต่ว่าถ้าท่านจะเอาไว้ นะเอาไว้ขายเนี่ย ท่านต้องดูอ่ะ ต้องดูผมว่าทุกรุ่นนั่นแหละตอนเนี้ย เราก็ต้องตัดสินใจดูเอาอ่ะนะมันอยู่ที่ตัวเรานะครับ นะคือ ผมบอกนะทุกวงการไม่มีอะไรง่ายหรอก ท่านเล่นหุ้นเห็นไหม นะเล่นหุ้นนะก็มีทั้งขาดทุนมีทั้งกำไรนะลงทุนอะไรเนี่ยบางทีจังหวะมันมามันก็มาแล้วรวยจังหวะมาขาดทุนมันก็มีนะฮะ นั้นการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องพิจารณาแล้วผู้ลงทุนเองเนี่ย คุณก็ต้องศึกษาเรียนรู้อย่าง รู้แจ้งเห็นจริงนะฮะ วงการพระก็ต้องเป็นอย่างนั้นด้วยนั้นเนี่ย นะท่านต้องดูนะฮะผมไม่ได้ไปเชียร์ท่านนักหนาสาหัสอะไรหรอกนะที่ผมเอานำมาพูดให้ท่านฟังเนี่ยนะฮะ ผมว่ามันจะมีความพิเศษก็คือว่าถ้าคนที่จะเอาไปนะเอาไปขายต่อเนี่ยท่านต้องคิดให้มากหน่อยดูรายการผมแล้วท่านก็คิดให้มากนิดส่วนคนที่จะเอาไว้บูชาท่านดูแล้วติดปลายนวมไว้สักองค์สององค์ก็พอนะเอาสนุกสนุกท่านดูรายการผมอ้าวขอด้วยองค์นี้สององค์นะสองลุ้นสามลุ้นขอด้วยนะก็ดูรายการไปก็นะแต่ว่าถ้าคุณจะเอาไว้เพราะผมเชื่อว่าแฟนรายการผมไม่ได้ขายทุกคนหรอก นะไม่ได้ทำอาชีพนี้ทุกคนหรอกดูบางคนทำบางคนไม่ทำแต่ถ้าคนทำอาชีพนี้จริงๆเนี่ย คุณก็ต้องศึกษาให้มัน นะให้มันจริงๆฮะ ให้มันถ่องแท้ นะครับให้มันถ่องแท้แล้วก็การลงทุนก็พิจารณาแล้วก็ระมัดระวังในการลงทุนนะครับนะเพื่อนพ้องน้องพี่เราต้องคบไว้แล้วก็ช่วยเหลือกันนะอย่างนั้น